ฮัลโหล ฮัลโหล เขียวหวานชาแนล ขอเชิญรับชมวิดีโอใหม่ๆได้แล้วจ้า
ในมือนี้มือหนึ่ง หากันพิเศษพิเศษ
นอกนอกนั้นล่ะ กวนกัน
พี่มินี่กินอะไรอะมะม่วงอีกแล้ว
มะม่วงแต่
กินไหม
เอาปะ
กิน
เอาปะ
กิน มื้อนี้ครบรอบนะครับผมจะให้ธัญญาร้องเพลงยื้อเออไม่ใช่ผมจะร้องเพลงยื้อให้ฟังนะใครอยากฟังบ้างยกมือขึ้น ยกมือขึ้นมาครับยกมือขึ้นมา ยกมือขึ้นมากับคนที่ไม่อยากคนที่อยากได้นะครับก็ยกมือขึ้นมาครับยกมาเลยครับยกมือแบบนี้ ยกขึ้นมา
มันสีแตกเลย
เร็วๆยกขึ้นมาเดี๋ยวผมจะร้องให้หนึ่งท่อนนะครับ
ใช
เร็วๆเลยหนึ่ง่ยื้อจบครับ
พี่พี่ กดตะกร้าให้หนูหน่อยเร็วกดดูเฉยๆก็ได้ให้มันขึ้นฮอต
พี่ลองกดกดดูรีวิวหน่อย
กดอ่านรีวิวก็ได้พี่พี่ กดอ่านรีวิวก็ได้ค่ะ กดอ่านรีวิวดูนะเพราะว่ารีวิวแบบดีมากนะพี่พี่นะ รีวิวดีมากนะ
มีมีมีกะปิป่ะ
อืมเอาไหม
ป่ะ
สั่งสครับ และไฟเบอร์รอรับของได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
วันนี้ยกมือเนี่ย
พูดหน่อย
อยากได้สินค้าใช่ไหมอยากได้ไฟเบอร์เอออยากได้สครับใช่ไหมครับ ใช่ไหม
ไม่ใช่เขาบอกว่าอยากฟังเพลง
ไม่ใช่เขาอยากได้สครับเขาก็บอกไงใครใครอยากได้สครับคือยกมือขึ้นครับ
ไม่ใช่ตัวเองบอกว่าใครอยากฟังเพลงยกมือขึ้น
แล้วก็พูดต่อไงใครที่อยากได้ครับก็ยกมือขึ้นเหมือนกัน
บอกเขาเจ้ายกมือบอกเขาเจ้าอยากฟังเพลงนั่นเห็นบอก
ห้องไหม
เพื่อนได้หลับว่าสีโลง เขาไม่ได้ว่าสีโลงเด้ล่ะ
เปิดมา เพลงอะไร
แตน อืม
นี่ไง
อืม โอ้ย
เชียงตาน้อยอืม ใครลงคลิปเมื่อวาน
เขาไม่ได้ลง
หรอ ไม่มีใครลงใช่ไหม สงสัยจะไม่ได้มีใครฟังเนาะ
รอรับไฟเบอร์สองเซตค่ะได้เลยค่ะ
ยื้อฉบับธัญญาเห็นไหม ยื้อฉบับธัญญา
เขาพลเขาเมื่อย
กับอะไรห้องได้ล่ะ ยืมในเมื่อยืมก็ต้องส่งคืน บ่อาจฝืน เพลงลาวนะเพลงนี้ ยืมของเข้ามา มีใครได้รับสครับแล้วบ้างครับกดมาหน่อยพิมพ์คุยกันมาหน่อยอยากให้แต่ห้องแต่เพลงเลย
ทำไมไม่มีคนพิมพ์คุยกับเราเลยอ่ะ
อืม ห้องแต่เพลงมันห้องให้ฟังแล้วก็รับรับบางเชื่อบ่เวลาที่เขาไล่ดึงๆเนี่ยคนรับในไล่ประมาณเกือบห้าสิบเปอร์เซ็นต์
<laughs> แบบเปิดไว้แล้วหลับฟังไหมฟังจนหลับไหม
ใช่ ใช่
กอมนอนบ่
ต้องมีนะอยู่นี่มันเมื่อเอาไหมเป็นอย่างที่โมมีต้องมีเนี่ย เกินสามสิบคนลองพิมพ์มีบ่เอา พิมพ์มาเบิ่ง
นั่งดูพวกหนู
มีบ่คนรับในไร่เนี่ยต้องมี คนหัวนี่เนี่ยต้องแม่นผู้นั้นเนี่ยที่รับในไร่ แบบเบิ่งแล้วก็นอนเบิ่งแล้วก็จนมื้ออื่นแบตหมดก็ยังบ่ฮู้ ดีบ่ดีบ่อัน
ฟังแต่เสียงเสีย
โทรศัพท์บ่ปลุกน่ะก็บ่ตื่นซ้ำไปเวียกบ่ได้แล้วก็ว่าย่าโลอีกแล้วแหละ
ว่าแม่นไปเฮ็ดงานซ้ำบัด
เนี่ยโทรศัพท์บ่ปลุกบ่ได้ไปเวียกเนาะย่าโลแล้ว
ฟังด้วยหลับด้วยทุกมื้อนะ เออแล้วแบบมันเป็นวันมันเป็นวันแบบที่จะต้องตื่นไปทำงานไงบางคนก็นอนดึกไม่ได้แต่ก็อยากดูอะไรเงี้ย
อืมก็เลยแบบ หลับครับหลับในครับ
แม่แม่ดูอย่างเดียว <laughs> มีค่ะกำลังจะหลับเลยนะคะจะว่า <laughs> ว่าหลับเบิ้งคนรอคนสวย เจว่าวันที่สิบเอ็ดนึกว่าจะได้เต้นกับ แซกหน้าเวทีเลยต้องสั่งก่อนเอี่ยงวะ
สิบเอ็ดตัวเอง วิ่งคอนเสิร์ตเหรอ
บอก
ไม่รู้
วันที่สิบเอ็ดวันอะไร
วันเสาร์
ฮะ อิเลีย
หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดใช่วันเสาร์
ปฏิทินตัวเองอยู่ตรงไหนเนี่ยทำไมตัวเองไม่จัดระเบียบชีวิตดีๆเนี่ย
เขาก็จะในของเขาลึ่งนะตอนนี้ วันเสาร์เห็นบอเถียงเถียงเถียง
ย่ายังอ่านโพสต์อันนั่นอยู่เลย
อะไร
อันไออะไรแซบซิ่งหรือว่าอะไรสักอย่าง
อืม
ไม่รู้เวลาหนูโพสเขาแท็กมาหนูก็เพิ่มหนูไม่ดูวันที่ <laughs> โอ้ยพี่ตื่นตีสามรอดูไลฟ์ทุกมื้อค่ะตื่นไม่อยากตีสามพูดเลยสิว่าไล่เหเบิ่งตีสาม
ฮะ เออ
อ๋อความหมายแบบพี่เขาตื่นตีสามแต่ดูไลฟ์ทุกวันทุกวันพี่เขาต้องตื่นตีสาม
เอาแป้งคือว่าฉันแนวเป็นมะเร็งแน่ๆคือวางสั้น
เออมันเป็นก้อนๆอ่ะ
เนาะ
ก็
โอ้ย
เลยต้องให้ไป รีบไปหาหมอ
ไปตรวจ
อีซ่าแน่อีกแล้ว ไอเดียโตนมันเนาะสู
มีก้อนเนื้อตรงเต้านม
เออ ก้อน
นี่เขาบอกอาจเป็นมะเร็ง
ตรงนี้เรา หมอบอกอาจจะเป็นมะเร็งต้องรีบไปตรวจ
หรอ
อืมพรุ่งนี้ต้องพาไปเลย
เอาสู่แต่กูรักษาเจ้าของกับเบิดหลายแล้ว รักษาหมาอีก ประกันหมากับบ่ได้เฮ็ดไว้
ต้องใส่เลือนแน่ ต้องตรวจ
ไม่เป็นมะเร็งรักษาแบบแพงมาก
ใช่ แล้วถ้าเอา
ประกันก็ไม่ได้ทำหนูเคยคิดว่าจะทำประกันมันไว้อยู่นะ
เออ
แต่หนูไม่ได้ทำ ตาย
อ๋อ มันไม่ทำหมันเหรอ
ไม่ไม่ได้ทำ
อืม